เพราะเวลาที่คิดหนอคิดหนอก็ต้องเอาสติไประลึกดูที่อาการของอะไร ของจิตซึ่งกำลังปรากฏ ทีนี้ถ้าจิตดับไปแล้วบางคนก็กลัวจะไม่ได้กำหนดอาจารย์บอกให้กำหนดติดต่อต่อเนื่องเพราะมันดับไปแล้วก็มากำหนดย้อนหลังว่าไง คิดหนอคิดหนอเหมือนไปจับเงาขโมยอ่ะ จะเห็นอะไรเรา หืม เห็นแต่ความว่างเปล่าเนี่ยดิ เพราะมันไม่มีเพราะฉะนั้น การกำหนดอารมณ์ทั้งหมดเนี่ย คำบริกรรมเป็นบัญญัติก็จริง แต่เป็นบัญญัติอะไร วิชมานะบัญญัติบัญญัติสิ่งที่มีอยู่จริง สิ่งที่มีอยู่ไม่ไม่ไม่มีอยู่จริงเนี่ย ก็มีบัญญัติไหม มีไหมล่ะ มีได้ เพราะฉะนั้นบัญญัติตอนนั้นเนี่ยเรามาใช้ในวิปัสสนาไม่ได้วิปัสสนาต้อง อาศัยบัญญัติเพื่อจะไปรู้อะไร ปรมัตถ์ก็คือรูปธรรมนามธรรมซึ่งกำลังปรากฏ รูปรูปธรรมนามธรรมที่ดับไปแล้วเห็นได้ไหม ที่ยังไม่เกิด เพราะฉะนั้น ขณะที่กำลังปรากฏอยู่เราจึงไปดูตอนนั้นให้เห็นตอนนั้นตามที่เป็นจริงเพราะวิปัสสนาอาจจะวิเคราะห์เขาว่าไง วันนั้นก็บอกไปแล้ววันแรก วิเศษเสนะปัสสติติวิปัสสนา การเข้าไปรู้เข้าไปเห็นความจริงโดยวิเศษชื่อวิปัสสนาส่วนสมถะเราอาจจะวิเคราะห์เขาว่าไง กิเลเสสเมติติสมโถ ธรรมชาติใดย่อมยังกิเลสทั้งหลายให้สงบระงับธรรมชาตินั้นชื่อว่าสมถะ เพราะวิปัสสนาก็คืออารมณ์อะไรที่ปรากฏที่เป็นรูปธรรมนามธรรมกำหนดเพื่ออะไร เพื่อรู้ รู้เมื่อไหร่ วิปัสสนาเกิดเมื่อนั้น แต่ถ้าไม่รู้ไม่เห็นตามที่เป็นจริงวิปัสสนาจะเกิดขึ้นเจริญขึ้นพัฒนาขึ้นได้ไหม เพราะฉะนั้นเรามาเจริญวิปัสสนาก็ต้องให้วิปัสสนาเนี่ยเกิดขึ้น พระอาจารย์พยายามจะถามอยู่เสมอว่าเวลาเดินกำหนดยังไง โยคีส่วนใหญ่ก็เล่าไปแหละ จริงๆการกำหนดแล้วเนี่ย มันต้องมีผลของการกำหนดการกำหนดเป็นเหตุไหม ผลของการกำหนดเป็นผลหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเมื่อกำหนดแล้วต้องอะไร ต้องรู้ไงต้องเห็นตามที่เป็นจริงเพราะเราบอก เหตุแล้วก็บอกผลบอกเหตุแล้วก็บอกผล โยคีส่วนใหญ่เป็นไง บางคนก็บอกเฉพาะเหตุผลเป็นยังไงไม่รู้ บางคนก็บอกเฉพาะผล ไม่ได้สัมพันธ์กัน เพราะเวลาที่ บอกเนี่ยอาจารย์นึกว่าในภาษาพม่าอาจารย์ไม่ได้พูดนานแล้วโยมปฏิวัติอยากจะฟังไหม อยากฟังอยู่คนเดียวใครอยากฟังบ้างยกมือขึ้นสงสัยจะลืมไปแล้วมั้ยถ้าเวยเฟย ถ้าเวยเฟย ถ้าเวยเฟยอะไร เฟยข้องพองเซทาเลซิตองมา หมายถึงว่านั่งคูบัลลังก์ ตั้งกายให้ตรง จากนั้นเอาสติไปตั้งที่อาการของท้อง ปงไม่ชื่อใช่พองปิงไข้สู้ไส้กันไล่บ่า จากนั้นให้หายใจเข้าออกเป็นปกติ แล้วก็เอาสติไปตั้งที่อาการตอนนั้นจริงๆสู้ไส้ก็หมายว่าใส่ใจในอาการนั้นจริงๆกันไล่บ่า ซิดเนตั้นเชเปกเกงกองยังอมันบาใจของเราต้องปราศจากความยินดีแล้วก็ความยินร้ายจริงๆในขณะที่เรากำหนดอย่างนั้น ทีนี้เวลาที่กำหนดให้ดูอะไร ต้องแต่งโลชาเย่เย่ชาไปชาที่ในบาต้องแต่งก็หมายว่า สภาพที่เคลื่อนไหวสภาพตึงหย่อนเนี่ยมีลักษณะยังไง เย่เย่ชาไปชาที่ในบาแต่ละขณะแต่ละขณะที่มันปรากฏยังไงก็คือให้รู้อย่างนั้น ซิกูเมียวซองปอลาปองกงไล่ชูบาซิปูซิกูเมียวซองปอลาปองกงไล่ชูบางบางครั้งเนี่ยขณะที่เรากำหนดอย่างนั้นเนี่ยเกิดความคิดแทรกเข้ามา ความคิดก็คิดในเรื่องต่างๆมันเกิดขึ้นมา อากงไล่ชูบาก็หมายถึงว่าตามกำหนดให้หมด โซกองละสุขังสามุไล่ชูมเมยะโซก็หมายถึงว่าอารมณ์ที่ปรากฏก็มีทั้งดีและไม่ดี ละก็หมายถึงว่ากลางๆคังสาก็หมายถึงว่าเกิด สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออุเบกขาเวทนาเกิดขึ้น ก็ให้กำหนด เมียนจาเต้มุจังตี้มุไล่ชูมเมยะเมียงก็คือขณะที่เห็นจาก็คือได้ยิน ก็ให้กำหนดให้หมด เห็นก็กำหนดว่าไง เห็นหนอเห็นหนอได้ยินล่ะ ได้ยินหนอไม่ใช่ว่าพอได้ยินว่าไง ที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟังเรา ตอนที่เป็นล่ามให้หลวงพ่อมั่นกับเจ้าคุณบุญชิต ที่อยู่ที่ประเทศพม่า มีพระลาวมาประพฤติปฏิบัติ ทั้งหมดแปดรูปด้วยกัน มีรูปหนึ่งท่านไม่ค่อย เก่งภาษาไทยพูดภาษาไทยไม่ค่อยได้ ท่านก็เลยบอกว่าขน้อยว่าภาษาไทยบ่ได้ขน้อยขอว่าภาษาลาวได้บ่ อาจารย์บอกได้ แต่ผมไม่รู้ทั้งหมดนะขน้อยพอได้ยินเสียงขน้อยก็กำหนดได้ยินหนอได้ยินหนอ จากนั้นขน้อยก็อยากสิเหลียวไปเบิ้งขน้อยก็กำหนดว่าอยากสิเบิ้งหนออยากสิเบิ้งหนอจากนั้นขน้อยก็เหลียวไปเบิ้งขน้อยก็กำหนดว่าเบิ้งหนอเบิ้งหนอจากนั้นขน้อยก็เห็นรูปขี้ไห้ขน้อยก็กำหนดขี้ไห้หนอขี้ไห้หนอ อย่ากำหนดเหมือนพระลาว ทำไมถึงไม่กำหนดอย่างนั้น พอได้ยินเสียงเกิดขึ้นเนี่ย เสียงเป็นรูปธรรมไหม พอได้ยินก็กำหนดว่าไง ได้ยินหนอได้ยินหนอแต่ว่าขณะที่กำหนดของท่านเนี่ยใจมันไม่ได้อยู่ที่อาการได้ยิน แต่มันทำเป็นรูปแบบเฉยๆว่าได้ยินหนอได้ยินหนอไปงั้นแหละแต่ไม่ได้เข้าถึงอารมณ์จริงๆจากนั้นมันจึงมีเหตุปัจจัยให้กระตุ้น เป็นไง อยากสิเบิงเข้ามาเลยทีนี้ อยากสิเบิงหนออยากสิเบิงหนอแสดงว่ามันมีปัจจัยต่อเนื่องไหมโยมวนิดา เออมีต่อเนื่องอย่างไหมล่ะ ทีนี้อยากสิเบิงท่านก็ยังไม่ถึงอารมณ์อีก จึงเป็นแรงกระตุ้นให้ท่านเกิดอาการอะไร ไปเบิง เบิงแล้วเป็นไงโยมปฏิวัติ ก็ไปเห็นเน่ะ เบิงก็กำหนดเหมือนกับแบบเบิงหนอเบิงหนอ เลยไปตรงไหน จนไปเห็นรูปขี้ไห้ เสร็จแล้วเนี่ยไอ้ขี้ไห้เนี่ยอาจารย์แปลไม่ออก เจ้าคุณบุญชิตซึ่งเป็นคนขอนแก่นว่าขี้ไห้คือขี้เรไงอาจารย์ หัวเราะกันใหญ่ โดยในกระบวนการต่างๆทีนี้ถ้ากำหนดตั้งแต่ได้ยินหนอได้ยินหนอเห็นลักษณะได้ยินตามเป็นจริงเนี่ย สภาพที่สติสมาธิวิริยะศรัทธามี ปัญญามีกำลังเนี่ยเห็นตามที่เป็นจริงตอนนั้นตัดไหม ก็จะตัดทันทีไม่ต่อ แต่ไปจนเห็นรูปขี้ไห้จริงๆก็ไม่ใช่แค่นั้นนะพอขี้ไห้แล้วเนี่ยท่านต้องเกิดอะไรขึ้น เกิดไม่พอใจ แต่ท่านไม่ได้บอกอาจารย์ตอนนั้น แต่เกิดเห็นรูปที่ตรงกันข้ามกับขี้ไห้ละขี้ไห้อะ พยมบุ๋ม เกิดตรงข้ามกับขี้ไห้ทำไง เกิดชอบใจทีนี้ เห็นหรือยัง คือกระบวนการทั้งหลายทั้งปวงมันไม่ได้เข้าถึงตัวปรมัตถ์จริงๆเข้าถึงอะไร บัญญัติเพราะคนส่วนใหญ่เวลาถูกกระทบอารมณ์แล้วเนี่ย ระหว่างปรมัตถ์กับบัญญัติเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหน อยู่ที่บัญญัติ เพราะฉะนั้นเขาจึงบอกว่ายังปัสสติณตังทิฏฐังยังทิฏฐังตังนปัสสติอปสังพจเตมุนโหพจมาโนนมุจจติเอามาหาแปลหน่อย มาหา เห็นสิ่งใดไม่ได้รู้สิ่งนั้น รู้สิ่งใดไม่ได้เห็นสิ่งนั้น เพราะไม่รู้จึงติดอยู่เพราะติดอยู่จึงไม่พ้นจากทุกข์ เพราะถ้าเราเห็นปรมัตถ์ตามที่เป็นจริงเนี่ยเราจะไม่รู้บัญญัติ ถ้ารู้บัญญัติก็จะไม่เห็นปรมัตถ์เพราะไม่รู้ในปรมัตถ์